สุดยอดแห่งการเล่นการประสานงานที่โคตรจะลงตัวกองกลางก็สุดยอดความสามารถครองเกมแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสได้อย่างดีเยี่ยมครับแต่สิ่งที่มันน่าเสียใจก็คือมันไม่ได้เกิดขึ้นเลยกับเปเชเมื่อคืนนี้ครับเล่นกันไม่ได้เรื่องไม่มีความกระตือรือร้นอะไรเลยหลังเกมเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันในคลิปครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKRIT อีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมเปเชบุกไปแพ้ Rennes หนึ่งประตูต่อศูนย์แบบหมดสภาพก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู line up มันก่อนเลยนะครับทางเปเชวันนี้มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูก็เป็นจารุจิดอนนารุม่ากองหลังสามคนก็จะมีรามอสมาควินยอสแล้วก็ดานิโลวิงแบ็กซ้ายนี่ก็เป็นควรเดอะอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเบอร์นาร์ดแล้วก็ส่วนฝั่งขวานี่ก็จะเป็นนอร์ดี้มูเคเล่คู่กลางนี่ก็ใช้เป็นวิตินยาคู่กับวอลเลนไซยาเอเมรี่นะครับเป็นดาวรุ่งวัยสิบหกปีส่วนตัวรุกเนี่ยใช้เป็นอิกิติเก้นะครับเป็นหน้าเป้านะแล้วก็เนย์มาร์เป็นตัวรุกฝั่งซ้ายและเลียวเนเมซี่เนี่ยก็จะเป็นตัวรุกฝั่งขวาส่วนทางฝั่งแรนส์นะครับมาในระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูก็เป็นสตีฟมองดากองหลังสามคนก็จะเป็นอาตูเตอัสโจโรดอนคริสโตเฟอร์วูวิงแบ็กซ้ายเนี่ยก็จะเป็นอาเลเลียงทูแฟร์นะครับฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นอามาริตาโอเล่คู่กลางเนี่ยจะเป็นเลสลี่โอโกชุกวูคู่กับลอฟโลไมเยอร์ส่วนตัวรุกเนี่ยจะใช้เป็นอามีนกยูริเป็นฝั่งซ้ายนะครับคาริมองโดเป็นหน้าเป้าส่วนฝั่งขวาจะเป็นดิเซียดูเอทีนี้เรามาพูดถึงรูปเกมกันครับห่วยจบแค่นี้เลยครับคลิปนี้จบแล้วนะครับ <laughs> คือมันห่วยมากจริงๆนะครับมันไม่มีอะไรนอกจากคำว่าห่วยจริงๆพูดกันแบบง่ายๆแบบไม่ต้องลงลึกเลยนะครับหลังเนี่ยดีอยู่คนเดียวคือรามอสกลางนี่คือไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับส่วนหน้านี่คือพลาดกันก็ไม่พักเลยเหมือนกันนะฮะก็จะมีเมสซี่ที่สามารถสร้างความแตกต่างนิดหน่อยนะแล้วก็ถ้าไม่ได้ดอนนารุม่านะครับโดนไปหลายลูกแน่ๆที่เหลือคือไม่มีอะไรจริงๆครับคือแบบไม่มีอะไรเลยขาดขาดเกินเกินนะครับเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะครับสุดท้ายกลายเป็นไม่ดีทั้งหมดเลยนะครับเล่นกันเหมือนไม่มีความพยายามอะไรเลยนะกองกลางปกติมีสามคนเนี่ยยังเอาบอลขึ้นหน้าไม่ได้วันนี้ลดเหลือสองจะไปคาดหวังอะไรโคตรจะงงเลยจริงๆนะครับมาดูประตูที่เกิดขึ้นนะครับทางฝั่งแลนเนี่ยมาได้ประตูชัยในนาทีที่หกสิบห้าจากจังหวะการเข้าทำทางริมเส้นของเตอัสนะที่ส่งบอลให้ทูแฟร์เนี่ยวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็จ่ายตัดเข้ามาตรงกลางนะครับให้เตาเล่เนี่ยที่วิ่งมาแบบไม่มีตัวประกบเลยนะวิ่งเข้ามายิงประตูไปนะครับจังหวะนั้นเนี่ยความจริงเตาเล่เนี่ยต้องเป็นควรเบอร์นาร์ดประกบแต่เบอร์นาร์ดแม่งวิ่งไปทางบอลซะงั้นไม่ห่วงตัวประกบเลยโดนเขายิงทีเดียวนะครับเป็นประตูเลยนะแล้วก็เนี่ยแหละหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เป็นลูกประตูชัยเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็มีจังหวะที่เมสซี่เนี่ยยกบอลให้เอ็มบัปเป้แล้วก็หลุดเดี่ยวไปยิงนะเอ็มบัปเป้ก็ยิงไปละตอนนี้บอลถึงดาวอังคารแล้วก็กำลังจะตกลงมานะฮะแล้วจังหวะสุดท้ายก็มีจังหวะที่แลนเนี่ยสวนกลับเหมือนกันแล้วก็ไปยิงเนี่ยอันนั้นไปดาวพฤหัสเหมือนกันแล้วก็จบเกมกันไปโดยที่เปเชเนี่ยแพ้กับแลนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคือวันนี้เนี่ยผมไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับรูปเกมจริงๆนะเว้ยคือมันมีคำเดียวเลยคือคำว่าห่วยนะแต่สิ่งที่ผมมีข้อสงสัยหลายๆอย่างจากการเล่นในวันนี้นะครับอยากตั้งคำถามกับการคุมทีมของกาติเยเหมือนกันข้อแรกเลยนะรู้ทั้งรู้ว่านัดนี้ต้องเจอแลนที่เน้นการบุกไปทางริมเส้นแต่ทำไมถึงใช้หลังสามข้อที่สองนัดนี้เนี่ยควรส่งดาวรุ่งลงมาเหรอ วอลเลนไซยาเอเมรี่อายุ สิบหก ปี จะสามารถแบกความกดดันจากตรงกลางสนามได้เหรอ ขนาดมีอยู่ สาม คนมันยังทำไม่ได้เลย ข้อ สาม แผนการเล่นคืออะไรทำไมต้องดันกองกลางขึ้นสูงแล้วให้เมสซี่กับเนย์มาร์ลงต่ำข้อ สี่ การที่ต้องให้เมสซี่และเนย์มาร์ลงต่ำเนี่ยแปลว่ากลางไม่สามารถเอาบอลขึ้นหน้าได้ แล้วทำไมยังต้องลดจำนวนกองกลางลงอีก ข้อ ห้าทำไมไม่ส่งเอ็มบัปเป้และฮาคิมี่ลงสนามให้ไวทั้งที่ก็เห็นอยู่แล้วว่ารูปเกมมันไปกันไม่รอด ทีนี้พอทุกคนฟังคำถามจากผมที่ผมสงสัยเกี่ยวกับการคุมทีมของกาติเยแล้วนะทีนี้ทุกคนลองนึกภาพตามครับปกติเปเชเนี่ยใช้แผน สี่ สาม สอง หนึ่ง ซึ่งใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วนักเตะเนี่ยก็คุ้นชินกับแผนนี้แล้วด้วยและทำได้ดีกว่าตอนใช้หลังสามเยอะเพราะตอนที่ใช้หลังสี่เนี่ยมันจะมีกองกลางสามคนแล้วก็จริงครับที่กองกลางสามคนเนี่ยอาจจะพาบอลขึ้นหน้าไม่ค่อยได้ก็จริงแต่สามารถช่วยเกมรับได้ดีกว่ามากๆแล้วอยู่ๆวันนี้มาใช้แผนหลังสามในนัดที่ต้องบุกไปเยือน Rennes ปัญหาที่ทีมเปเชมีในทุกวันนี้เนี่ยต้องแก้ไขมากที่สุดก็คือแดนกลางหรือการถ่ายเทบอลไปแดนหน้าแต่วันนี้ใช้กองกลางสองคนโดยปกติเนี่ยกลางสามคนยังไปไม่รอดเลยแล้วอยู่วันนี้มาใช้สองคนแล้วหนึ่งคนน่ะเป็นดาวรุ่งและแม่งตัวเล็กกันทั้งคู่แล้วพอเวลาบุกตำแหน่งการยืนก็แปลกๆครับแทนที่กองกลางจะต้องคอย support กองหน้าถ้าเกิดว่ามีจังหวะแบบเมสซี่เสียบอลเนย์มาร์เสียบอลต้องคอย support แต่นี่กลายเป็นว่ายืนอยู่ข้างหน้าไปยืนรับอยู่ลายเดียวกับอิกิติเก้แล้วให้เมสซี่กับเนย์มาร์ลงมาวิ่งรับแทนอย่างเงี้ยเหรอมันใช่ไหมวันนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเมสซี่เนี่ยวิ่งไล่บอลตลอดเลยแล้วทำไมไอกองกลางสองคนที่มึงต้องลงมาช่วย support กองหน้าเนี่ยมึงไปไหนกันแล้วประเด็นปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคนี้นะมันเกิดตั้งแต่ยุคที่มาริซิโอ โปเชติโน่เนี่ยคุมทีมอยู่ด้วยซ้ำผมก็สงสัยไม่ได้จริงๆนะครับว่ากาติเยเนี่ยไม่ได้ดูฟุตบอลโลกของอาร์เจนตินาสักนัดเลยเหรอว่าการที่ให้ลีโอเนลเมสซี่เล่นแบบมีคนคอย support ตลอดเวลาเนี่ยมันดีขนาดไหนรูปเกมมันจะเป็นยังไงพอเมสซี่มีคนคอยช่วยมีคนคอยวิ่งแย่งบอลแล้วก็เอาบอลมาให้เขาคุม tempo คุมจังหวะเนี่ยคือเกมมันดีขนาดไหนเขาไม่เคยดูสักนัดเลยนะฮะซึ่งวันนี้เราจะเห็นอะไรที่มันแบบ fail มากๆอย่างเช่นการที่เมสซี่วิ่งไล่บอลเยอะมากๆแต่กองกลางแม่งมัวทำอะไรกันไม่รู้นะครับยืนรอบอลอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวแล้วเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าการเข้าทำของเปเชเนี่ยแม่งจะต้องจ่ายออกทางริมเส้นอย่างเดียวทั้งที่รู้ว่ามันทำไม่ได้มันก็ยังฝืนจ่ายอยู่อย่างนั้นนะครับคืองงจริงๆนะว่ามันต้องการอะไรกันแน่พูดได้คำเดียวครับว่าผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของนักเตะทั้งทีมจริงๆนะดูเล่นกันแบบช่างแม่งตลอดเวลาพูดตรงๆคือดูไม่เต็มที่กับการเล่นเลยผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศไหมแต่คือผมก็พอรู้เลยครับว่าการที่ฝนตกนักเตะสไตล์เมสซี่หรือเนย์มาร์เนี่ยจะเล่นลำบากขึ้นแต่ฝนมันก็ไม่ได้ตกที่เมสซี่หรือเนย์มาร์คนเดียวนะทุกคนก็ได้รับผลกระทบจากฝนตกทั้งนั้นทาง Rennes ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะมาอ้างตรงส่วนนี้ไม่ได้แล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องชื่นชมนักเตะ Rennes ทุกคนจริงๆนะที่เล่นกันได้สุดยอดมากๆครับทั้งลูกการทำประตูก็เข้าทำกันได้ดีมากๆนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็วิ่งไล่บอลกันดีมากๆจริงๆนะทำให้เมสซี่หรือเนย์มาร์เนี่ยเล่นกันลำบากมากๆเลยนะครับปกติเนี่ยผมจะมีนักเตะที่ต้องบ่นแต่วันนี้เนี่ยมันน่าบ่นทั้งทีมเว้ยถ้าเอาแบบสุดๆจริงๆนะผมขอบ่นสามคนนี้แล้วกันนะครับอันแรกเลยคู่กลางวอลเลนไซยาเอเมรี่แล้วก็วิตินยาแม่งทำอะไรกันไม่ได้จริงๆครับตรงกลางคือหายตลอดเอาบอลขึ้นหน้าก็ไม่ได้หวังพึ่งแต่เมสซี่กับเนย์มาร์แล้วตำแหน่งการยืนก็แบบ มึงยืนคู่หน้าไปเลยอะแต่สุดท้ายกลายเป็นเมสซี่กับเนย์มาร์ต้องลงมาแทนตำแหน่งของมันอย่างเงี้ยเหรอมันใช่ไหมนะอันต่อไปฮาคิมี่ผมก็เพิ่งชมมันไปว่ามันเป็นเทพแห่งโมร็อกโกนะแต่พอกลับมาปารีสแม่งก็คือฮาคิมิติดนี่แหละฮะคนเดิมนะและในส่วนของคนที่ยังทำผลงานได้โอเคอยู่บ้างเนี่ยมันก็มีนะครับแต่มีไม่เยอะนะผมให้สามคนแล้วกันครับคนแรกลิโอเนลเมสซี่พอผมพูดแบบนี้เข้าไปคนต้องแบบโอ้โหพี่ยังสภาพอย่างนี้พี่ยังจะอวยเมสซี่เหรอนะครับแต่ลองฟังผมก่อนสักนิดนึงครับแม้ว่าเมสซี่วันนี้เนี่ยจะเล่นไม่ค่อยออกนะครับแต่เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเมสซี่เนี่ยสามารถสร้างความแตกต่างจากการสัมผัสบอลได้ไม่กี่ครั้งนะแล้ววันนี้เนี่ยก็ยังมีจังหวะที่สร้างโอกาสทองได้ด้วยแต่ประธานเป้ก็ยิงไม่เข้าเองนะครับแล้วก็มีการครองบอลก็จ่ายบอลเนี่ยก็ถือว่าในจุดที่พอใช้นะแต่ไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ผมได้นะฮะคนที่สองครับรามอสก็ถือว่าเป็นวันที่ทำได้ดีเลยนะแล้วก็มีส่วนร่วมในการป้องกันการเกิดประตูเนี่ยหลายครั้งมากๆคนที่สามครับดอนนารุม่าปกติเนี่ยก็จะดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่วันนี้เนี่ยออกแรงเซฟเยอะมากก็ทำให้ได้ดอนเนี่ยก็โดนหลายลูกจริงๆนะฮะแล้วก็ส่วนลูกที่เสียประตูเนี่ยแม่งก็คือหมดสิทธิ์เซฟจริงๆมันก็มีให้ชมแค่นี้แหละครับแต่ก็พูดเลยว่าในสามคนนี้ก็ไม่ได้น่าชื่นชมสักเท่าไหร่นะทีนี้เราไปตัดเกรดนักเตะกันครับขอยกคะแนนจากทางโซฟาสกอร์เหมือนเดิมนะดอนนารุม่าได้ไปที่ เจ็ดจุดหก คะแนนมาควินยอส หกจุดแปด รามอส เจ็ดจุดสอง ดานิโล หกจุดแปด วนเบอร์นาร์ดได้เจ็ดนะฮะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมให้ต่ำกว่าห้านะครับเพราะมันไม่ต่างอะไรจากนัดก่อนแล้วครับเพราะมีแค่จังหวะกระชากขึ้นไป สองสาม ครั้งนะครับแล้วกระชากขึ้นไปอ่ะคือมึงจ่ายไม่ดีด้วยโอ้โหน่าเสียดายมากอ่ะควรเป็นประตูหรือแบบว่าควรสร้างโอกาสได้ดีกว่านี้แม่งก็ทำพลาดนอร์ดี้มูเคเล่ได้ไปที่ หกจุดแปด นะครับก็แถมอาการบาดเจ็บไปด้วย หนึ่ง อี เอ นะฮะวอลเลนไซยาเอเมรี่เนี่ยได้ไปที่ หกจุดสี่ นะครับก็คือคะแนนน้อยจัดนะฮะวิตินยา หกจุดเจ็ด เอาจริงนะสองคนนี้ที่ได้ หกจุดสี่ หกจุดเจ็ด เนี่ยถ้าเป็นผมนะผมให้ต่ำกว่าสามแม่งเล่นกันไม่ดีเลยนะครับเนย์มาร์ หกจุดหก อิเกติเก้เนี่ยได้ หกจุดห้า นับวันนี่ก็เนย์มาร์ก็คะแนนเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับก็ต้องรอจนกว่าที่จะเข้าที่มากกว่านี้นะแล้วก็เลโอเนลเมสซี่นะครับได้ไปที่ เจ็ดจุดสอง และเฮียก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานเหมือนกันก็ต้องยอมรับนะครับว่านัดนี้เนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ค่อยได้จริงๆแต่ก็อย่างที่ว่าครับมีจังหวะที่สร้างโอกาสทองอ่ะมันก็เลยโดดเด่นขึ้นมาทีนี้เรามาพูดถึงเซตตัวสำรองกันบ้างนะครับขอพูดถึงแค่สามคนแล้วกันนะเอ็มบัปเป้เนี่ยได้ไป หกจุดห้า นะครับลงสนามมาก็ถือว่าสร้างความหวือหวาได้สร้างความแตกต่างจากอีติเก้ได้แบบต่างกันลิบลับนะครับแต่สุดท้ายก็ไปพลาดจังหวะที่ไปยิงไปดาวอังคารซะแล้วนะครับเสียดายนะครับแม่งก็เสมอไปละเผลอๆโมเมนตัมก็เปลี่ยนอาจจะพลิกกลับมาชนะก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไรยิงไม่เข้าก็ช่างมันนะครับก็คือแพ้ก็คือแพ้ลูกเกมมันแพ้อยู่แล้วนะฮะต่อไปครับฮาคิมี่ หกจุดหนึ่ง กลับสู่ร่างเดิมนะครับเปิดยังไงก็ติดฟาเบียนลุย หกจุดเจ็ด นะครับก็ถือว่าปกติผมจะบ่นเขาใช่ไหมแต่วันนี้ลงมาเล่นได้ดีกว่าวอลเลนไซยาเอเมรี่กับวิตินยาเนี่ยลงมาคือเห็นได้ชัดว่าเล่นได้ดีกว่าจริงๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ดันตัวเองสูงไงใช่ไหมเขารู้ว่าตัวเองเป็นกองกลางอ่ะเออมึงจะดันตัวเองขึ้นไปยืนเทียบกองหน้าเพื่อและเนี้ยก็คือผมให้คะแนนเองแล้วกันนะครับคริสตอฟกาติเยนะวันนี้เอาไปสามเต็มสิบนะครับวันนี้คือสอบตกมากๆนะครับผิดหวังวันนี้ก็คือแบบผมผิดหวังกับฟอร์มการเล่นจริงๆนะถ้าผมมีอำนาจในการเปลี่ยนทีมนะผมจะเก็บเวลติไว้นะครับแล้วก็ขายกลางทิ้งแม่งให้หมดทุกคนเลยนะแล้วไปทุ่มเงินซื้อตัวดีๆมาแทนนะครับถ้ากลางดีนะแทบจะไม่ต้องห่วงอะไรกองหลังเลยครับยกตัวอย่างเช่นทีมแมนยูเลยได้คาเซมิโร่ไปนี่คือจบเลยครับเราต้องหากองกลางที่แบบนั้นให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อผมนะฮะถ้าผมมีอำนาจที่จะสามารถพูดไปถึงเปเชได้โละกลางทิ้งแม่งให้หมดแล้วมึงเลิกซื้อนักเตะโปรตุเกสกูขอร้อง และเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ลงคลิปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อาจจะมีคำหยาบคายออกไปบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อคืนหงุดหงิดมากๆนะครับใครที่ดูด้วยกันเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าต้องหงุดหงิดเหมือนผมแน่ๆนะฮะและก่อนจากกันผมก็มีคำคมมาฝากเช่นเคยมีเครื่องยนต์ที่ดีเนี่ยต่อให้ภายนอกจะไม่สวยนะครับยังไงรถก็แรงแต่ถ้าเครื่องยนต์ไม่ดีต่อให้ภายนอกเป็นเฟอร์รารี่เนี่ยขี่ยังไงเดี๋ยวก็พังครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปละเจอกัน